That on the training ground, because it took them seconds to get the ball from back to front. And they really commit forward in numbers too. It was all very well drilled.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
อุดนะเป็นนักเตะที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้จัก อุดเพราะว่าเขาอยู่ในลีกที่ คือสโมสรเขาอาจจะดังแต่อุดเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าไม่ได้อยู่ในลีกที่ มีการถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้อุดฮะมาจากเช็ค04ซึ่ง เป็นลีกบุนเดสลีกา น่าใช่ลีกบุนเดสลีกา แล้ว คือค่าพลังเขาเนี่ยจะตันอยู่ที่ 93 มั้งไม่แน่ใจ ค่าพลังไม่แน่ใจว่าตันเท่าไหร่แต่ว่า เรื่อง ผมว่าการเล่นของเขาเป็นยืนเป็น CF หน้าเป้า ซึ่งหน้าเป้าส่วนใหญ่เนี่ยบางคนก็เน้นความเร็วบางคนก็ เน้นการยิงแรงแต่อุดเนี่ยเป็นคนที่ เน้นทักษะการโหม่ง ของเขาเนี่ยถือว่า เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาสูงมากเพราะเนื่องจาก อุดเนี่ยมีการเรตติ้ง ที่ค่อนข้างดี คือใครอยากได้อย่างลูกากูเนี่ย พลังการเตะดีแล้วลูกโหม่งก็ดีใช่ไหมแต่อุดเนี่ยพลังการเตะ เขาค่อนข้างจะดีแต่ลูกโหม่งเขาถือว่า เป็น ลูกสังหารได้เลยเพราะว่า ลูกโหม่งเขาเนี่ยโคตรโหด คือดูอย่างวันนี้ให้เปรินเห็นปุ๊บอุดรออยู่หน้าเป้าคนเดียวเดียวแล้วไม่ล้ำหน้า เนื่องจากเขาเป็น CF ที่ไม่ลงต่ำ เขาจะอยู่ CF แบบยาวๆอะแบบรอเพื่อนเอาบอลมาให้ ดู รอเพื่อนมาปุ๊บ โยนขึ้นมาโค้งไม่มีตัวมาบังเพราะว่าเขาวิ่งกันตามไม่ทันเมื่อกี้คือจังหวะสวน เนี่ยปุ๊บเบรินมาแล้วแล้วลูกนี้โมงมาเลย ไม่มีใครเข้าประกบ ว่าประกบกันไม่ทัน แต่ว่าโอเคก็ ดูฤดูการวิ่ง คือเป็นคนที่มารับบอลฝากมาที่เพื่อน ก็รับช่วงต่อ แบบใช้ skill cut behind ปุ๊บ ยิงด้วยสาย ตัวเนี้ยเล่นไม่ยาก เพราะถ้าเล่นบ่อยๆก็คือเล่นไม่ยากเพราะว่า ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้มีต้องใช้ skill อะไรเยอะแยะ ถึงจะเข้าประตูแค่ ยืนตำแหน่งดีแล้วเพื่อนเปิดดีก็พอ แค่ให้แบบ แค่ไปยาลินเปิด เข้าหัวยังเข้าเลย แล้วดูปุ๊บ คัด เกือบไปนั่นแหละ เกือบรอดนะ skill เมื่อกี้ทำไม่ยากนะกดแบบสองที ก็กดคอนกดปุ่ม pass แล้วลูกนี้ ติด knuckle shot นะเมื่อกี้ ลูกยิงไกลของ Mark Uth เนี่ยถือว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพ อย่างเมื่อกี้ตัดบอลมาได้ปุ๊บเพื่อส่งให้ยิงติด knuckle shot เข้าเสียบมุมเสาไปเลย
Part of the game, Peter.
เมื่อกี้ knuckle shot นะ
Sympathy just doesn't play a part.
คือต้องยิงดีๆนะปุ๊บเขามี skill knuckle shot อะ คือบอลตกพื้น knuckle shot ของ Mark Uth เนี่ยทำได้ไม่ยากแต่ว่า ก็ต้องทำให้เป็นเพราะ ต้องแบบ speed ดีๆแล้วลูกนี้ยิงยัด เสาแรกยังเข้าอ่ะ ถือตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่า มัน
Listen, when you're on an invitation
ก็ไม่ได้ โดดเด่นอะไรขนาดนั้น แค่ถือว่า เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์เรียกว่าสารพัดประโยชน์ ก็คือมี เรียกไงดี มี ทั้งการยิงที่ดี การหม่งที่ดีแล้วก็ความเร็ว speed ที่ค่อนข้างโอเค ซึ่งเราดูเป็นคนที่ยืนตำแหน่งดีมากแล้วล้ำหน้าโคตรน้อย ลูกนี้จะให้ติด skill แต่มันไม่ติด ก็เลยให้มุดลอดคาน เป็นคนที่ยืนตำแหน่งโคตรดี Mark Uth เนี่ย ถึงจะไม่ค่อยมีใครใช้ เท่าเอ็มบัปเป้แต่ว่าความโหดของเขา ประมาณถ้าเล่นเก่งๆนะชำนาญมือเข้ามือ มาเอ็มบัปเป้ได้เลย เนื่องจากเขามี skill ที่ดี อย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยติด knuckle shot ไม่แน่ใจว่ายากหรือยาก แล้วลูกนี้ปุ๊บ เนี่ยเขาวิ่งขึ้นมาสอดจากกองหลังมา แล้วก็วิ่งขึ้นมาสอดขึ้นมา ปุ๊บ มันก็ไม่มีใครทัน นี่ ยิงเข้าไปเลย ไม่มีใครทันอยู่แล้วนะ เพราะว่า มัน จังหวะเนี่ยถ้าดูจังหวะมง เขาไม่มีใครตาม คือ easy เลยถ้าใครอยากเล่นลูกโหม่งเก่งๆแนะนำเลย Mark Uth เนี่ย ถือว่าเล่นลูกโหม่งค่อนข้างดี เป็นตัวที่เล่นลูกโหม่งดีสุดพอสมควรเลย